That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเปจทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเปจมาเล่น ฟีฟ่า สาม นะครับ ในมือถือนะครับ เป็นฟีฟ่า สาม เซิร์ฟสิงคโปร์โหตอนนี้ก็ใกล้ปิดแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ครับ แจกของเยอะมากๆโหแจกให้เราบวกกันอย่างเมามันเลย
Okay.
คือความฝันของเด็กทุกคนนะครับ เมื่อก่อนตอนเล่นฟีฟ่า สาม ก็คืออยากจะมีพวก Ultimate Base บวก ห้า นะครับ วันนี้เราจะมาสานฝันกันด้วยการเอาบวก แปด ไปล่อกันนะครับ ตัวแรกครับไม่ต้องรีรอครับผมเข้าไปแล้วกดเลยครับเลียวเนลเมสซี่ สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้ก็โอ้โห สุดยอด ถ้าบวก แปด นี่คือสุดยอด เก้าเก้า เรียบร้อยไปแล้วครับเมสซี่โอ้โห คือปีพวกนี้มันใช้ได้นะเว้ยในฟีฟ่า สามอ่ะเออมาครับตัวแรกเราจะมาบวกกันครับตำนานใช้ไอ้นี่ไปด้วยครับเพราะมันติดยากครับมา บวกห้าอย่าคิดว่าเซิร์ฟจะปิดแล้วมันจะให้บวกขึ้นง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะเว้ยเออบอกเลย มันต้องมีพลังมาแล้วครับหนึ่งตัวครับตัวแรกเป็นไงสูตรเอาบวกแปดตีล่อครับผมใช้ได้อ่า คือตัวมันก็จะพอมีอยู่นะครับอืมเดี๋ยวเรามี บวกสิบกันด้วยนะท้ายคลิปท้ายคลิปอ่าบวกสิบ บวกสิบเอาไปล่อด้วยเออเอาไปล่อตัวที่โหดที่สุดครับมา มาครับตัวต่อไปเป็นตัวล่อครับฟองลิเบอรี่ราคามันไม่ต้องไปสนใจมันนะครับคือมันโคตรจะแพงครับแต่ละตัว คือโหเกินหมื่นล้านนะดูดิหมื่นหมื่นกี่ล้านก็ไม่รู้ล้านล้านเลยมั้งเออ สิบล้านล้านนะบางทีโอ้โห อืมไปครับฟองลิเบอรี่เราล่อไปแล้ว ตัวที่เราจะขึ้นตัวต่อมาครับผมนี่ ติเอโกมาราโดน่าเจ็ดล้านล้านโอ้โห แค่ราคาก็มหาศาลนะครับตอนนี้ ไปครับมาราโดน่า มาราโดน่าครับเป็นไงโอ้โหเรามันมีสูตรบอกแล้ว พลังเก้าเก้า และไม่ใช่เหมือนฟีฟ่าสี่ที่อัพได้แค่ อ่าไม่กี่เวลนะครับ มาครับตัวล่อ ล็อบเบน เรียบร้อยแตกไป ไม่ต้องสนอุ้ยกูดูบวกเจ็ดเลยแต่ไม่ต้องสนใจครับ ไปจัดตำนานต่อครับเทลลี่อองลีครับตัวนี้ก็โอ้โห เก้าล้านล้าน <laughs> มาครับเข้ามาแล้วเรากดเลยไม่ต้องรีรอ ใครที่อยากเล่นตอนนี้มาเล่นได้อยู่เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับลิงก์โหลดโหลดกันได้เล่นด้วย ไอ ดี ไกน่า โอเคบวกห้าครับมาแล้วอองลีโอ้ย มาครับตัวล่อตัวต่อไปครับ โอ้โหแสนล้านล้านอะไรก็ไม่รู้ครับล้านล้านไปแล้วครับรู้ทะลุไปแล้ว ตัวนี้ก็โอ้โหสเกตันเบิร์ก สิบ ดับเบิลยู ซี นี่ใช้ได้นะความเหนียวเออมันพลังเยอะมาก แตกไป หนึ่งบวกสอง มาครับโรนัลดินโญ่หมื่นล้านล้าน มาครับโรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่หมื่นล้านล้านเรา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหติดไปแล้วครับผมโรนัลดินโญ่ โอเค มาครับตัวล่อ เอายังยังยังไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวล่อ <laughs> ตัวล่อหาก่อนหาก่อนนี่ตัวล่อครับบวกสิบ ที่เราบอกไว้ครับมาตัวล่อ โคตรแพงตัวเนี้ย เก่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อืม บวกสิบปึ๊บยังไงโอ้โหไม่ติดบวกสิบมันยากอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเราไปบวกห้าโรนัลดินโญ่ไอ้โรนัลโดกันดีกว่า นี่ตัวนี้โคตรแพง เข้าไปครับไม่รีรอครับกดเลย ติดไหมติดไหม ติดไหมสูตรนี้ ติดไหม โอ้โหติดอีกแล้วก็ ใครอยากเล่นก็ใต้คลิปเล่นกันได้ เจอกันคลิปต่อไปอยากชอบชอบ
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง